รถพวกนี้มันเป็นที่เขาบอกไว้ก็คือรุ่นละลายซับนะท่านผู้ชม
เออ
อย่างคันนี้มีราคาในใจไหมพี่ตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย
อืมคันนี้เหรอ
เออจะขายป่ะ
ราคาในใจเหรอ
เออตั้งไว้เท่าไหร่
ราคาค่าความรู้นะค่าความรู้อยากก็ได้300,000ได้ไหม
300,000เหรอ
อืม
สภาพมันไม่มีอะไรเลยนะพี่ทำไมขายแพงอะไฟเลี้ยวไม่มีไฟท้ายไฟหน้าไม่มีเลยทำไมขายแพงอะเลย
มัน นี่มันอยู่ที่นี่นี่
ฮะ
ในเครื่องนี่
แล้วเสียงท่อนี่เป็นไงบ้างพี่ว่าดังปะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ ยิ่งฮาร์เลย์ว่าดังไหมอ่ะ
เออดัง
มันดังกว่าฮาร์เลย์
คุณมาถูกทางแล้วนี่
นี่ตอนนี้เราอยู่กับไปคันแล้วพี่ทำอะไรเนี่ยเช็ดอะไร
หืม
เช็ดถูอะไรเนี่ย
เช็ดรถเนี่ยเผื่อจะได้ลงได้เลขอ่ะ
รถพวกนี้มันเป็นที่เขาบอกไว้ก็คือรุ่นละลายซับนะท่านผู้ชม
เออ
อย่างคันนี้มีราคาในใจไหมพี่ตั้งไว้เท่าไหร่เนี่ย
อืมคันนี้เหรอ
เออจะขายป่ะ
ราคาในใจเหรอ
เออตั้งไว้เท่าไหร่
ราคาค่าความรู้นะค่าความรู้อยากก็ได้300,000ได้ไหม
300,000เหรอ
อืม
สภาพมันไม่มีอะไรเลยนะพี่ทำไมขายแพงอะไฟเลี้ยวไม่มีไฟท้ายไฟหน้าไม่มีเลยทำไมขายแพงอะเลย
มัน นี่มันอยู่ที่นี่นี่ในเครื่องนี่
ฮะ
กับความเร็วที่ได้มา
เหรอ อ๋อ
โอ้แล้วกว่าจะได้ความเร็วมาขนาดนี้มันต้องลองต้อง
เออ
test เสียเงินเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อใจละ
แต่ถามว่าถ้ามองผิวเผินเนี่ย
เออ ไม่มีอะไรเลยนะ
100,000ก็ว่าแพง
เออ แล้วตกลงจะขายเท่าไหร่
300,000
อ้าวแล้วเมื่อกี้ว่าแสนเดียวก็แพง
เอาไม่ใช่หมายถึงถ้าคนไม่รู้อ่ะ
อ๋อเราก็ไม่รู้
เออ
แล้วเข้าด่านได้ไหม
ไม่ได้
ขายได้อ้าวคุณขายแพงทั้ง300,000เข้าด่านไม่ได้
ก็มันรถแข่งมันเขาด่าเนี่ยโดนปรับผมมียึดเนี่ย
เอาเยอะด้วยเหรอ โอ้โธ่
<laughs> มันรถแข่งอ่ะ
ไม่พอดีที่ผมแบบเปิดหัวข้อมาอย่างนี้นั่นแหละก็จากที่คนดูเขาอาจจะชอบอะไรสไตล์เนี้ยถ้าเขาแบบเก็บเงินอาจจะถูกหวยมาอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็แบบอยากจะมาทำอย่างเงี้ยก็
น้อยคนว่ะเธอไม่ใช่ชอบความเร็วจริงๆอ่ะ
เข้ามา หรอ
เธอแบบว่าไม่อยากได้ความเร็วที่เลขสวยๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
น้อยคนที่จะเล่น
หนึ่งใจต้องรักใช่ป่ะ
ใช่
เออ
เพราะมันขี่ใช้งานก็ไม่ได้ จะติดทีก็ต้องกระตุกสตาร์ทมือจริงเลย
กระตุกแรงไหม
<laughs> โอ้ยก็ต้องใช้แรงอยู่กระตุกไม่เป็นก็ไม่ติด
อืม แล้วเสียงท่อนี่เป็นไงบ้างพี่ว่าดังปะ
โอ้โหสุดยอดอ่ะ ยิ่งฮาร์เลย์ว่าดังไหมอ่ะ
เออดัง
มันดังกว่าฮาร์เลย์
ระยองครับภูวนัททัพอุไร เพลงประจำสถานเรียบร้อยครับ ขอรับวันนี้ครับ มาริโอเมืองไทย บอมรังสิตครับ
โอ้โห แม่อันนี้คุยหรือเปล่าเนี่ยพี่
เออ ไม่โม้หรอก
เหรอ
ดังไม่ว่าไอ้นี่ด้วยแสบตาเหม็นด้วยอีก
มา เอาแสบตาเอาทำไมแสบตา
ในโตอ่ะ
อ๋อ
คือถ้าไปยืนข้างหลังนี่จบเลยนะโอ้โหแบบ
โอ้นึก
น้ำตาหูน้ำตาไหลเลยว่า
ผมนึกว่าแก๊สน้ำตา
เออ
โอ้โถแต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบรถสไตล์นี้นะเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเหมือนกับให้ช่างอะเขาใช้ไอเดียเนาะ
ใช่
ใส่ใส่เข้าไป
ใส่ความคิดของตัวเองเข้าไปอะไรเงี้ย
เออ
จับนู่นไปวางจับนี่ไปวางอะไรเงี้ย
อืมแล้วตอนนี้เราเลิกขี่หรือยังอะ VR เนี่ย
ไม่เลิกเลิกได้ไงอ่ะมันอันนั้นต้นกำเนิดผมเหมือนกัน
มีคนแถวร้านช่างเล็กอ้อมน้อยเขากล่าวไว้ว่าโอ้ยดังแล้วลืม
อะไร
VR
ไม่ลืม
ลืมหรือเปล่า
ไม่ลืมถ้าลืมผมต้องขายทิ้งไปแล้วดิ
อ๋อ
ผมไม่ขายวันนั้นมีคนมาขอโทรมาขอซื้อผมอยู่ผมบอกไม่ขาย
บางคนไม่รู้นะจริงๆนะคือพี่เขาเนี่ยเขาเกิดมาจากรุ่นนี้เลยนะ
VR ผมเกิดมาจากคนรู้จักผมมาจาก VR เลย
เออ ไอ VR แดงที่ไม่เคยทำอะไรเลยอ่ะภายนอกอ่ะใช่ไหม
เออ <laughs> ใช่
ผมไปเห็นมาโอ้โคตรเน่าเลยแต่ก็ขี่ได้
เครื่องอย่างเดียวเลยนะ ขี่ได้ขี่นิ่งด้วยตอนนั้นนะ
อืม
การสะบัดก็ไม่เคยติดขี่แบบผิวมาก
เหรอ แต่ผมชอบคันนั้นอะแล้วคิดว่าเลยเราบอกเผื่ออาจารย์อ้อมเล็กอ้อมน้อยเขาดูอยู่เขายังไงดี
เนี่ยปีนี้ผมว่าผมจะเอาไปทำแล้วแหละ
ไหนคุยคุยกับแกดิว่าให้ทำดิ
เนี่ยประมาณสิ้นปีเนี้ย
อ่า
เดี๋ยวพี่เล็กขอปั้นรถสูงวัยก่อน <laughs> เดี๋ยวได้เจอกันแน่เดี๋ยวยกเครื่องมาให้ก่อน
เอ้ยยกเครื่องเลยเหรออ้าวไม่ใช้เครื่องเดิมเหรอ
ยกเครื่อง ไม่ใช้เที่ยวนี้เจอ VR 300 ซีซีแน่
จริงอ่ะ
จริงผมซื้อเครื่องไว้แล้ว
อ๋อ300 ซีซี
300 ซีซีลูกเดิมก็70แล้วอ่ะ
เครื่องอะไรอะพี่
เครื่อง KTM เลย VR
โหชิบหายแล้ว
มั่วมั่วคือมั่วรุ่นไปเลย
นั่นแสดงว่ามันเขาเรียกว่าเอารถสูตรมาใช้เลย
<laughs> ใช่ใช่
ซื้อไปแล้วเหรอ
ซื้อไว้เรียบร้อยแล้วเครื่องอยู่ที่บ้านผมแล้วแต่ยังไม่ยกไปให้พี่เล็กเขานั่นเอง
ก็ไม่กลับไปสกระทุ่มแบนบ้างเลยอ่ะลืมที่นู่นแล้วบ้างเนี่ยกลับไปบ้างไหม
โอ้ ตัว ตัวไม่ค่อยมีอ่ะหนู <laughs>
<laughs> อุ้ย
หมดตัวแล้วหมดตัวแล้วเดี๋ยวดู
โธ่
ถ้า
ก็
มีตัวก็จะไปบ่อยอยู่ว่าก็
แหม อันนี้พูดออกสื่อเองนะเดี๋ยวเมียเห็นเดี๋ยวมาว่าผมนะ
<laughs> เออ รู้กันอยู่หยอกหยอก
รู้กันอยู่ ตามนั่นแหละก็นั่นแหละฝากนั่นแหละทางอู๊ดอ้อมน้อยด้วยถ้าอยากจะ
พี่เล็กรอเลยสิ้นปีนี้เดี๋ยวเอาไปให้เลย
ก็แขวนเลยได้ไหม
ฮะ
แขวนเครื่องเลยไหม
แขวนเครื่องเลยให้เขาห้อยเครื่องใส่เลย
เออ อันนี้ก็นั่นแหละสำหรับ AC ที่ถามเข้ามาว่ารถของทางพี่บอยเพลบอยร้อยรักเนี่ย
ถ้าผมลืมแกนะผม เอาเครื่องมาให้คนอื่นทำแล้วผมเก็บไว้เลยเอาไว้ให้แกโดยเฉพาะเลยพี่เล็กเนี่ย
เพราะว่าตอนนั้นก็รู้สึกว่าคันนั้นก็ ถามหาแล้วตามหาเลข10กันแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
สุดท้ายก็หายไป
ล้มเลิกไปก่อน
เพราะว่าระเบิด
ระเบิดบ่อย
ทำไมพังอ่ะ
มันลูกมันใหญ่กำลังมันเยอะแล้วคือก้านมันตอนนั้นเราก็สรรหาแล้วนะแต่มันก็เอาไม่อยู่ก้านมันชอบขาด
อ๋อ แต่ก้านเดิมนี่คือทนมากนะสำหรับยามาฮ่า
ทนแล้วยังขาดอ่ะ <laughs> พี่เล็กยังผมขี้ขาดอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วมันไม่ได้เป็นที่ก้าน <laughs> มันเป็นที่คน
เป็นที่ผมเนี่ย
มันเป็นที่คน ขี่คันไหนรู้สึกว่าพังคันนั้นเลยไหมพี่ตอนเนี้ย
ฮะฮะไม่ทุกคันนะบางทีก็ยังมีเล็ดลอดอยู่
แล้วเซอร์ก็ยังไม่พัง
<laughs> เซอร์ตอนนี้ยังไม่พังยังใช้งานได้อยู่
อ๋อ
ยังใช้งานได้อยู่
มีหลายคันสำหรับเขาอะแล้วบอก FC หน่อยมีรถคันไหนบ้างเนี่ยที่ใช้อยู่ประจำตอนเนี้ย
ตอนนี้ก็ถ้าใช้ประจำก็ถ้าเอาไปทริปก็ต้องเป็นเซอร์
เออ
แล้วก็ ใช้งานปกติก็เป็น X Max แล้วก็เวฟใช้งานปกติทั่วไป
อ๋อ Exciter
Exciter ก็เอาออกทริป
อ๋อ
เวลาทริปสี่วาล์วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะขึ้นเวฟอีกคันหนึ่ง
จะขึ้นเวฟตอนนี้กำลังให้ช่างบอมขึ้นเวฟอยู่
กับทางช่างบอมเลย แล้วให้ผมเข้าวงการด้วยไหม
มาสิมาสิต้อนรับยินดีต้อนรับเดี๋ยวน้าพาไปซิ่งเอง
ไอ้แจกบ๊วยระหว่างทางเต็มที่เลยนะเดี๋ยวช่วย
<laughs> นะเดี๋ยวพาไปแจกบวย
แต่ก็ต้องยอมรับแหละว่า FC เขาติดภาพไปเรื่องของบ๊วยไปแล้วเนาะแล้วไปซื้อบ๊วยที่ไหนอะ
เออ ตลาดไทย
ตลาดไทยเหรอ
มันมีสปอนเซอร์ผมมีสปอนเซอร์อยู่เขาคอยสนับสนุนบวยผมอยู่
อ๋อ
ก็มีตาไลท์แล้วก็
เออ
ไอเสี่ยเจมส์เสี่ยเจมส์อะไรแต่ง
อือหือ
จันทบุรีแล้วก็ตาไลท์
ครับ
ตาไลท์ทายาท
แต่ได้คันนี้สตาร์ทไม่ได้เนาะเขาบอกสตาร์ททีประมาณเกือบพันได้ไหม
นะ
สตาร์ทแต่ละรอบนี่เป็นพันได้ไหมใช่ป่ะ
ก็ มันต้องผสม
มันในเรื่องของราคาน้ำมันนะเนาะมันแบบว่าลิตรหนึ่งก็600-700นะบางทีสตาร์ททีแบบ
ใช่ใช่
แต่รถพวกนี้ก็มันก็เป็นเสน่ห์นะพี่
ใช่มันจอดแบบว่าเหมือนถ้าเราระหว่างเราไม่ได้แข่งเราจอดโชว์ไว้อย่างนี้มันก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง
เออไม่ทำสักคันอ่ะ
ไม่เอาอ่ะผมชอบแบบผมชอบที่มันใช้งานได้อะที่แบบขี่เล่นได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ถ้าจะมาขึ้นไว้แล้วก็จอดเฉยๆก็ไม่ได้เนาะ
อืมมันไม่ใช่แนวผมแนวผมมันต้องขี่
เออว่างๆก็ไปขี่รถผมหน่อยดิ TZR ผมอะ
เนี่ย จะพังว่าถ้าจะแม้ไม่กลัวเดี๋ยวผมไปขี่ให้
ไม่พังไม่พังผมไม่กลัว เอาสโลแกนประดิษฐ์มาแล้วผมไม่กลัว
เออ เออ
ตามนั้นแล้วกันก็นั่นแหละวันนี้ก็อยู่ร้านช่างบอมก็คุยกันตามภาษา คุยกับนักเขาเจ้าพ่อบวยแห่งเมืองไทย แล้วก็รู้สึกว่าจะมีลงรุ่นสูงวัยด้วยใช่ไหมมี
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวนี่ฝากติดตามไปด้วยนะเดี๋ยวมี NGO สุราษฎร์นี้เขาจะมีรุ่นสูงวัยก็ฝากเชียร์กันด้วยอยากจะยืนขึ้นโพเดียมสักครั้ง <laughs> ฮะ
อืม อืม ครั้งที่แล้วได้เท่าไหร่มาได้ที่เท่าไหร่
ไอ้ครั้งที่แล้วตกรอบ
ไปโดนช่าง
ไปโดนช่างแทนลาดหลุมแก้วชักยาวไป
อ๋อ เฮ้ยแต่ผมมีคลิปอยู่เดี๋ยวตอนแข่งขันผมยังไม่ลงเดี๋ยวผมจะ
เออ
เอาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูอย่างแน่นอนตอนนี้ก็วนเวียนอยู่แถวนี้เนาะ
ครับผมก็อยู่เดี๋ยวเนี่ยตามร้านรถเนี่ยเจอกันได้
เจอแล้วก็มาขอมาทักมาอะไรได้มีติ๊กเกอร์มั้ยเนี่ยยังไม่ได้ทำ
ได้ ยังไม่ได้ทำยังไม่ทำเลย
ถ้ามีก็เดี๋ยวก็แจ้ง
เนี่ย
FC แล้วกันเนาะ
ได้ได้ได้
แล้วเดี๋ยวผมเอาคันนี้ไปก่อนแล้วกันตกลงขาย 300,000
300,000เอาไปเลย
เขาจ้องจะเล่นคุณ